เราต้องการ chamfer ครับเพื่อให้มันเกิด R ขึ้นครับ R มันดียังไงครับ มันทำให้สีที่ run มาจากข้างบนนะครับ เรียบเนียนแล้วก็ลงต่อไปข้างล่างได้นี่คือจุดประสงค์ข้อที่หนึ่งของตัวแปรงขัดนะครับ จุดประสงค์ข้อที่สองครับ มันทำให้การสัมผัสนะครับไร้ความรู้สึกเจ็บปวดฮะไม่ใช่ตายด้านนะฮะแต่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่จำเป็นต้องทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมงานอย่างเช่นพวกอุปกรณ์ที่อยู่กับ gadget มือถือครับมันต้องสัมผัสแล้วเรียบเนียน ไม่ใช่เป็นโค้งที่คมแล้วสัมผัสแล้วเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ อันที่สามครับจะเป็นในเรื่องของการไม่ให้ชิ้นงานนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็น assembly part นะครับ ชิ้นงานที่เอาไปประกอบเอาไปต่อเอาไปใส่ในเครื่องจักรนะครับ เกิดอาการบาดกันเอง บาดชิ้นงานหรือบาดโอเปอเรเตอร์บาดคนที่เอามาใช้บาดคนที่เป็น maintenance นะครับ พวกนี้เราก็สามารถใช้ตัวนี้ครับทำ edge rounding หรือเรียกว่า chamfer ได้นะครับ เมื่อเสร็จ solution config ที่สองนะครับ มันก็จะป้อนงานออกไปข้างนอกใช่ไหมครับดังนั้นเวลาบางคนครับบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อนโยมยังไม่อยากจบ อยากให้ผิวงานที่ขัดเรียบแล้ว แล้ว chamfer แล้วเนี่ยมี finishing ครับใช้คำว่าการเก็บผิวที่ดีนะครับ เราก็สามารถต่อ station หลังได้ครับ อาจจะเป็น station ในเรื่องของตัวผ้าทรายขัดนะครับ หรือว่าแปรงขัดชนิดพิเศษนะครับ ที่จะทำให้ผิวนะครับ surface หรือ finishing ของมันเนี่ยเปลี่ยนไปอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง ให้มีชุดนี้อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับ กลายเป็นการทำ number four finish ก็ทำได้นะครับ เป็นผิวเส้นๆเส้นๆบางคนเรียกขนแมวนะฮะสั้นๆ บางคนบอกว่าเป็นซาตินอ่าแล้วแต่ว่าจะเรียกอะไรก็ตาม ความยาวของขนแปรงนะครับ ก็สามารถกำหนดได้ด้วยตัวรอบตัวนี้นะครับ ว่าจะให้มันรอบยาวรอบสั้น หรือว่าจะให้มันกดละเอียดอย่างไรก็ตาม นี่คือการทำ surface finish ครับ การเก็บผิวอันสุดท้ายจะทำให้คุณนั้นได้ผิวงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บครีบนะครับ ที่เราต้อง deburr ในเรื่องของการทำ chamfer หรือว่าจะเป็น finish ผิวนะครับ สามารถทำได้ภายในเครื่องเดียว แล้วแต่คุณจะจัด config มานะครับ เป็น configuration ที่เป็นเฉพาะงานของคุณเองนะครับ ว่าคุณจะเป็นงานพลาสมางาน punching หรืองานเลเซอร์ เราจะเลือกค่าความเหมาะสมให้นะครับ โดยที่เรื่องของความแข็งยางตรงนี้นะครับเรียกว่าค่าชอตรงนี้ก็จะเป็นค่าชอที่กำหนดให้สอดคล้องกับชิ้นงานของคุณนะครับ ตัวนี้ปรับความละเอียดได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะมันจะกินลึกกินน้อยกินมากไปหรือเปล่า ปรับได้นะครับ ด้วยระบบการทำงานแบบนี้นี่คือรุ่นประหยัดที่ตอนนี้ขายดีมาก วันนี้เรามาโชว์ในงาน Exhibition ที่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่ไบเทคก็หวังว่าใครที่มาไม่ทันนะครับ แล้วต้องการหา solution ดีๆ แบบนี้นะครับ จะไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับ Sheet Metal Solution Center โดยวงธนาวุฒินะครับ เราจัดการ solution แบบนี้ให้กับทุกคนที่ต้องการเอาชนะในเรื่องของงาน sheet metal ของคุณนะครับ อย่าลืมติดต่อกับ Sheet Metal Solution Center นะครับ เรามีคำตอบให้กับทุกคำถามของคุณครับ อย่าลืมนะครับทำให้รูปโปรไฟล์ตัวเองตรงปกแล้วให้งานของตัวเองตรงปกกับใบเสนอราคาด้วยนะครับ ลูกค้าจะได้ติดใจแล้วก็มาใช้งานซ้ำนะครับ Sheet Metal Solution Center เราคัดสรรแต่วิศวกรรมที่ทำให้คุณชนะเท่านั้น